ไม่ได้ถูหรอก ถูไปเลย สะอาดหลายมันจะดูสะอาด มันจะดูว่าขลัง
มันเป็นไงมันจะบ่ขลังยังไง
มันจะว่าขลัง
ครับ วันนี้โมทนาสาธุการบุญกับ
เอามือถึง
พระพนมพุทธสโรนะครับนำพระใหม่นะครับพระใหม่ก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง พระต้านะครับพระต้านี่ชื่อไง
ธรรมโลครับ
ฮะชื่อจริงๆชื่อเป็นภาษาไทยไหมล่ะ
โสรสครับ
โสรสนามสกุล
โสรส กิติเมธาวีครับ
กิติเมธาวีนะครับฉายา
ชื่อมันตำรวจยาวเนาะ
ธรรมวโรนะครับแล้วก็
ท่านลืมฉายา
พระนัทนะครับพระนัทนะครับนามสกุลไงครับ
พุทธประยูรครับ
โคตรประยุนเนาะ
พุทธิประยูร
พุทธิประยูนนะครับพุทธิประยูนนะครับฉายาครับ
จำไม่ได้
แล้วก็มีพระแจ็คนะครับพระแจ็คนี่สราวุธหรือสรวุฒิครับ
สราวุธเบียดกลางครับ
สราวุธเบียดกลางนะครับฉายาว่า
อภัสโร
อาภัสโรนะครับนะก็บวชสร้างบารมีร่วมกันนะครับวันนี้พระพนมได้นำ ทำความสะอาดนะครับบริเวณพุทธสถาน สถานที่ลานกราบลานไหว้นะครับให้ดูสะอาดนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยวันนี้ก็วันที่ 9 พฤษภาคม
นี่
2568 วันนี้ก็ขึ้น 13 ค่ำแล้ว
ตรงหน้าปก
อีก 2 วันพระอีก 2 วันก็จะเป็นวันวิสาขบูชาครับปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับวิสาขบูชา สร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับโมทนาสาธุครับสาธุสาธุ
อันนี้ตรงนี้ จะอยู่ข้างๆตรงโต๊ะหมู่ทาสีนะครับใหญ่ลงไป
นี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับปรางนาคปกนะครับ
เราเช็ดก่อนยังไม่ได้เช็ด
เช็คก่อน
เช็ดทำความสะอาดก่อนครับ
ไปถ่าย
ครับครับ
ล้างก่อนเลยค่อยๆเช็ด
ทำความสะอาดแล้ว
อย่างนี้ เช็ดเลย แล้วก็สูงเท่าๆกันอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
นี่ครับ
แล้วหน้าปกจะอยู่สูงสุด
แต่พวกอยู่สูงสุด นะครับก็นั่นเนาะ
เนี่ยอะไรอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมเช็ค
เช็ดล้างได้แล้ว